นี่ครับคือตำแหน่งที่ว่าผมส่งไปให้ลูกค้าใหม่ๆที่เป็นแบบนี้ครับ คือผมจะทำไอ้ตัวนี้เป็นลักษณะล็อกโซ่แบบนี้ครับเดี๋ยวบอกให้หน่อยเนาะ
Okay.
ครับ เวลาเขาเอาออกจากถุงนะครับออกจากถุงพลาสติกที่ว่าใส่เครื่องไปนะครับให้ดึงตัวนี้กลับมาแบบนี้ครับก่อนที่จะประกอบบาร์โซ่ครับให้ดึงตัวนี้กลับมา แบบนี้ครับ มันจะ มากลับมาสู่ตำแหน่งที่ว่าปลดล็อกโซ่ครับตอนส่งไปใหม่ๆนี่มันจะอยู่ในตำแหน่งล็อกโซ่แบบนี้ครับนี่ครับ สังเกตว่าตัวเดือยขาวๆตัวนี้ครับมันจะเป็นแบบนี้ ครับให้เราดึงกลับปั๊บครับตัวเดือยขาวๆนี่มันก็จะหายไปครับนี่คือตำแหน่งของการปลดล็อกโซ่ครับ ก่อนที่เราจะใส่บาร์เลยเราต้องปลดล็อกตัวนี้ก่อน ทีนี้พอเราปลดล็อกมาปุ๊บเราก็ถอดน็อตออกมาครับ อย่าเพิ่งถอดก็ได้ครับให้เราตั้งไอ้ตัวนี้ก่อน นี่ครับตัว ให้ตั้งตัวนี้ถอยสุดมาตรงนี้เลยครับ ตัวตั้งโซ่ครับ โดยการหมุนด้านซ้ายครับผม หมุนถอยมาครับ ถอยกลับมาแบบนี้ ครับให้มันมาอยู่ตำแหน่งประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเปิดแฟลชก่อนมืดๆเนาะ ครับผม ครับให้ตัวนี้มาอยู่ตำแหน่งนี้ครับมันจะใส่บาร์โซ่ง่าย ทีนี้เราก็ถอดออกครับ ถอดออกมาครับ อันนี้เป็นเครื่องเก่านะครับผมไม่ได้เอาเครื่องใหม่ทำให้ดู ครับแต่ว่าหลักการเดียวกันครับ ทีนี้เราก็ใส่บาร์เข้าไปครับผมอุ้ย ใส่บาร์เข้าไปปั๊บปึ๊บแบบนี้ เดี๋ยวก่อนอุ้ยร่วง ใส่บาร์เข้าไปใส่โซ่เข้าไปครับ ใส่โซ่เข้าไป แบบนี้ ด้านหลังมันต้องก่อกับสเตอร์ครับมันจะมีสเตอร์ด้านหลังครับแต่เครื่องตัวนี้มันยังเป็นสเตอร์เฟืองอยู่ แต่เครื่องชุดใหม่เป็นสเตอร์แหวนทั้งหมด ให้มันลงล็อกนะครับ แล้วเราก็เอามือขยับแบบนี้ก่อน ตัวนี้เราก็ใส่เข้าไปครับ จะเห็นได้ว่ามันจะมีเดือยครับ เดือยตัวนี้มันจะมาเข้ากับรูนี้ครับ นี่ครับผม เข้ารูนี้รูล่างครับ ใส่เข้าไปครับ แบบนี้ เดี๋ยววางก่อน ครับ ครับเข้าไปแล้ว พอเราใส่เข้าไปแล้วนะครับให้เราจะเพิ่งตึงโซ่นะครับให้มันหย่อนๆแบบนี้ครับ เราจะหย่อนก่อนเพราะว่ามันเครื่องยังใหม่อยู่อันนี้ในกรณีเครื่องใหม่นะครับ ให้มันหย่อนๆไว้ครับ ถอยหลังอีกนิดนึง นี่ครับ เอาหย่อนๆแบบนี้เลยครับนี่ ทีนี้ก่อนเราจะขันน็อตนะครับก่อนจะขันน็อตตัวนี้เข้าไปนะให้เราขยับ โซ่ดูก่อนว่ามันขยับได้ไหมนะครับ นี่ครับถ้าขยับแบบนี้ได้ก็โอเคขันน็อตเข้าเลยครับแต่ว่าเราจะเพิ่งขันตึงนะครับเอาแค่พอประมาณหนึ่งครับอย่าให้มันแน่นครับน็อตอะ ประมาณนี้ คือเราขันประคองไม่ให้มันหลุดออกมานะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ตั้งโซ่อีก เราต้องตั้งโซ่ก่อนเขาจะค่อยขันให้มันตึงทีนึงครับ ครับประมาณนี้ เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวที่นี้เรามาขยับโซ่ดูอีกรอบหนึ่งครับ โซ่ต้องขยับได้แบบนี้นะครับ ถ้าโซ่ขยับไม่ได้ก็ เดี๋ยวผมจะลองขันแน่นให้ดูก่อนนะครับแล้วผมจะมาขยับโซ่ให้ดูครับว่ามันจะหมุนไหม ถ้าเราขันแน่นขยับโซ่หมุนก็แสดงว่าโอเคครับปกติไม่มีปัญหานะครับ อันนี้แน่นแล้วครับ ขันแน่นแล้วโซ่ต้องขยับได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมหย่อนใหม่ก่อนเพราะว่าผมจะต้องตั้งให้มันขึ้นอีกนิดนึงครับมันหย่อนเกิน ครับทีนี้เราก็ขยับ ตั้งโซ่ครับหมุนไปด้านขวา ไม่ต้องตึงมากครับ เอา ประมาณหนึ่งครับผม เดี๋ยวผมวางด้านล่างก่อนนะครับ เดี๋ยวผมดูด้านล่างก่อนครับว่ามันตกหรือเปล่า ไม่ตกเนาะ ก็ครับคือให้มันขยับได้ครับ ครับ นี่เราขันให้มันตึงเลยครับทีนี้ เอาให้ตึงเลยครับ ชึบ นี่ครับ เราก็จะประมาณนี้ครับ นะ ครับ ที่สำคัญครับตัวนี้อย่าลืมนะครับเนี่ยนี่ครับนี่คือลักษณะของการล็อกโซ่นะครับ ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือการล็อกโซ่ เราอย่าลืมปลดล็อกนะครับ เนี่ยเพราะว่าถ้ามันล็อกโซ่เงี้ยมันก็ โซ่ก็ไม่ขยับ ครับปลดล็อกตัวนี้ก่อนค่อย ใส่บาร์โซ่เข้าไปครับ ครับผม